THAISUPERMODEL
We are back.
เออเป็นไงฮะ inner แต่วันแรก
เขิน
เออยังไงฮะ comeback อีกรอบหนึ่ง
การทำกลับมาของ THAISUPERMODEL
อืม
ใช่หลังจากที่ห่างหายไป สี่ ปี ก็จริงๆเราก็เงียบเหงานะไม่แบบไม่มีตำนานบทใหม่เข้ามาแต่ปีนี้มาแน่ค่ะ แซ่บเผ็ดร้อนแน่
ตำนานอะไรบ้างมันจะกลับมา
อืม
เวทีแห่งนี้เนี่ย
ๆโห เอาเริ่มจากการรับสมัครก่อนเนาะคะก็จะมีปีนี้ก็คือรับผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ trans woman ด้วย ใช่ใช่ก็ผู้หญิงกับ
อ่า
trans woman เขาจะมาต้องมาตบตีกันแบบว่าแย่งมง
เวทีเราตบตีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ครั้งแรกของไทยซูเปอร์โมเดล
ฟาด
อ่า
ใช่ค่ะ ก็ทุกๆปีก็จะเห็นก็จะมีแบบเอ่อรับสมัครนางแบบอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้ก็จะมีทั้งนางแบบนายแบบแล้วก็ trans ด้วย
ว้าว ดังนั้นคุณสมบัติ
อืม
ของ THAISUPERMODEL ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แต่ละคนช่วยบอกหน่อย
โอ้โหจริงๆคุณสมบัติ คือมันก็หลายปีแล้วอะเนาะ
อย่าพูดสองสามปีสามปี
อย่าพูด
เออ
ไม่เออไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ใช่
จริงๆแล้วว่าปีเนี้ยที่ถ้าถ้าในมุมของตัวมี่เองนะ คืออยากได้อยากเห็นความหลากหลาย ความแบบความอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอ่ะที่แน่เรามีนายแบบนางแบบมี trans ใช่ไหมคือเราก็อยากเห็น character อะไรใหม่ ๆ ที่แบบไม่อยากให้พยายามเป็นใครแต่คุณมั่นใจคุณสวยคุณจึ้งแบบไหนก็คือมาแบบนั้น แล้วก็โชว์ให้พวกเราดู
อืมแพรล่ะแพรแพร
ค่ะ ก็จริงๆ เห็นด้วยกับแซมมี่มาก คือแบบว่าไม่ไม่มีแบบในใจเนาะ คืออยากเห็นว่าเอาอะไรมา present พวกเราดีกว่า แล้วก็อย่างเนี้ยสามคนสามปีไม่เหมือนกันเลยนะเออจริง
อืม
ๆ แบบมาได้เลยนะคะ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันมาเจอกัน
อ่า อยากเห็นรุ่นน้องเราเป็นแบบไหนที่แบบคนใหม่ที่จะเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม ขอแค่พกความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอะอืมแล้วเดี๋ยวเรา ยังไม่รู้ว่าเราชอบแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันอืม
ใช่
สำหรับรุ่นพี่เมื่อกี้ความมั่นใจเต็มไหมฮะที่เดินกันเมื่อกี้
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจว่าต้องไม่ลื่นเวที <laughs> เพราะตอนซ้อมแอบลื่นแต่ก็ผ่านไปได้ดีจริงๆแล้วก็ห่างหายจากการเดินแบบมาสักพักแล้วนะคะแต่ว่าดีใจที่ได้กลับมาแล้วก็ได้กลับมาบนเวที THAISUPERMODEL อีกครั้ง
อ่า คนล่าคนล่าสุดคนล่าสุด สองพันยี่สิบ
เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ก็อย่างที่พี่ๆพูดไปเลยค่ะ เวทีนี้เป็นเวทีแห่งความมั่นใจ ขอแค่พกความมั่นใจแล้วก็ความเป็นตัวเองแบบ present ออกมา เราเชื่อว่าถ้าคุณเข้าตากรรมการคุณได้แน่นอนค่ะ
อ่า
อย่างพอก่อนมาสมัครเราต้องมีแนะนำน้องๆไหมว่าต้องเตรียมตัวมายังไง
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้ายิ่งเราฝึกเราซ้อมเราอยู่หน้ากระจกเยอะก็ก็จะยิ่งดีแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างประสบการณ์ส่วนตัวก็คือเราก็มาจากศูนย์เหมือนกัน เรามาเรียนรู้เอาในนี้ได้ แล้วเราก็เหมือนแค่เราเป็นมาแบบน้ำเอ่อแก้วที่ไม่มีน้ำอ่ะแล้วแล้ว THAISUPERMODEL เขาจะเติมให้เราเองเราเราแค่กอบโกยตรงนั้น แล้วก็เอาไป adapt ใช้แต่ว่าก็สู้ๆค่ะรับรองว่าปีนี้มันต้องฟาดฟันกันหนักหนักแน่ๆ
อ่าคนที่มา THAISUPERMODEL ได้อะไรบ้างน้องการ
ก็ได้ทั้งประสบการณ์การทำงานด้านวงการแฟชั่นรวมไปถึงวงการนักแสดงด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่าปีนี้เราจะมี ที เอส เอ็น Camp
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าน้องที่ เข้าการเข้ารับการประกวดนะคะ
อืม
ก็จะได้ทั้งการ grooming look ต่างๆรวมไปถึงการ
อืม
train ทั้งเดินแบบ แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าหาความเป็นตัวเอง
อืมอืมอืม
จากเวทีนี้ได้แน่นอนค่ะ
อืม เนาะเมื่อกี้ต้องเดินแบบกับพี่ๆ เป็นยังไงบ้างคะ
กดดันหรือยังไงลูก
เกรงเกรง
เออ
ก็เกรงนิดหน่อยค่ะ
เกรงเหรอ
แต่ว่าคือด้วยความที่แบบเราเป็นคือหนูเคยร่วมงานกับพี่แพรเพราะว่าพี่แพร
เออ
อืม
เป็นสไตลิสต์ให้ปีหนู
อ๋อ
แล้วก็พี่แซมอ่ะ หนูเพิ่งเคยเจอครั้งแรกก็ฝากเนื้อ
โอ้
โอ้โ
ฝากตัวด้วยค่ะ
ย
ห
แต่สวยมากสวยมากทั้งคู่ใช่
legend legend
หยุดหยุดหยุด
Legend
Legend
เลยเหรอ
legend เออ
เออ ที่สำคัญเมื่อกี้มี วี ที อาร์ พี่แพนเค้กด้วย
ใช
อืม
เอ่อ ปีนี้ทุกคนก็จะกลับมาแหละ
ปีนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
อืม
อืม อืม อ่ะ ฝากหน่อยยังรับสมัครออนไลน์ได้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาเนาะ ฝากหน่อยค่ะ
อ่ะฝากหน่อยลูก
อ่ะน้อง
เอาเลยค่ะ
น้อง
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะ THAISUPERMODEL ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังเปิดรับสมัครออนไลน์นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
อืม
ก็สำหรับน้องๆที่มีความฝันแล้วก็อยากทำงานด้านวงการแฟชั่น อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดนะคะ เข้ามาสมัครกันได้เลยค่ะ